เคนะครับ ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสอนโหลดไอ้นี่กันนะครับ ไอ้รูปตัว M เนี่ย ว่าแล้วคนบอกว่าต้องโหลดมาทำไมหรอ โหลดไว้ว่าเพื่อเอาไว้ลง YouTube เรื่องเกม เดี๋ยวผมจะมาสอนทำกันเลยนะครับ โอเค ถ้าคนอยากลง YouTube นะครับ ทุกคนก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ กดไปที่ดาวน์โหลดเลย โอเคครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า แอปถ่ายวิดีโอหรือว่าที่ถ่ายวิดีโอครับ แต่ผมพิมพ์คำว่าแอปวิดีโอครับ แอปวิดีโอ วิดีโอเนี่ยครับ ทุกคนจะพิมพ์คำว่าวิดีโอเอ้ยที่ถ่ายวิดีโอหรือว่าแอปวิดีโอครับ แล้วคนก็เลื่อนไปอย่างเงี้ยครับ เลื่อนไปเลย ผมนะครับ ผมโหลดอันนี้ครับ ผมโหลด ความจริงมันมีหลายคลิปแบบ มันจะเป็นรูปไอ้นี่ครับ ตอนที่ผมโหลดตอนนั้นผมโหลดนี้ แต่ผมโหลดตัว M มากกว่าครับ เพราะมันเห็นชัดดี โอเคนะครับ นี่ อันนี้ก็มีครับ ทุกคนจะโหลดอันไหนก็ตามไปเถอะที่มันเป็นรูปวิดีโอ หรือว่ารูปตัว M นะครับ รูปตัวเอง เช่นเรากดเข้าไปเลย และเขาก็จะมีทางตรงนี้นะครับ นี่ ให้เราสอนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยไปด้วยนะครับ มันไม่ใช่เพราะผมคนเดียวครับ ผมกดแบบกดติดตั้งไปนะครับ ติดตั้งไปแล้ว มันก็มีครับ แล้วเขาก็สอนเองครับ สอนเองครับ โอเค เมื่อเข้าไปแล้วเขาก็จะสอนเลยครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ